สวัสดีครับทุกคนผมปายครับ มาถึงปืนใหม่ปืนสุดท้ายในซีซั่น3กันละไม่รู้นะว่าหลังจากเนี้ย Modern Warfare มันจะปล่อยปืนใหม่หรือเปล่านะผมก็เลยบอกว่าปืนเนี้ยเป็นปืนสุดท้ายไปก่อนปืนใหม่ปืนสุดท้ายที่ว่าเนี่ยเป็นปืนพกนะที่มีชื่อว่า AMP63 นะหรือปืนจริงมันคือ PM63 นี่แหละจริงๆปืนเนี่ยมันเป็น submachine gun เว้ยแต่ว่าใน Black Ops อะมันเอามาใส่ใน pistol ปืนเนี่ยถ้ามันเป็นปืนพกก็เป็นปืนที่ดีนะอย่างที่รู้กันดีมันเป็น full auto ไงแล้วแบบเรายิงปืนหลักหมดเราเปลี่ยนมาเป็นปืนนี้มันก็ยิงต่อเนื่องได้ไงปืนเนี่ย damage มัน33เว้ยแต่ว่า fire rate มันก็652มันก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรเลยนะเว้ยมันก็ดีอยู่ระดับหนึ่งถ้ามันเป็นปืนพกมันไม่มีแต่ง5ใช่ไหมถ้ามันเป็นปืนพกมันไม่มีแต่ง5ใช่ไหมโอเคงั้นเดี๋ยวคลิปนี้เล่นแบบไม่แต่งแต่ง5แล้วก็แต่งแบบ Akimbo แล้วกันนะฮะแล้วก็ไปดามัดคัดเอ้ยไม่ใช่ <laughs> Dark Matter ไป รอบนี้เล่นอะไรดีAction Hero แล้วกันอยากเล่น Die Hard Point โอเคโอ้มันมีไซอีกแล้วเหรอเพิ่งเล่นไปตอนไอ้นี่เองเนี่ยไอ้คลิป crossbow มา test recoil ก่อนดีกว่ามาโอเค มันก็ไม่ได้ดีดอะไรอยู่แล้วอ่ะแหละแต่มันมีแค่15นัดไงมันก็ไม่ใช่ปืนหลักอยู่แล้วนะมันเป็นปืนสำรองอ่ะ อ๋อให้ระเบิด แหมเวลาโดนยิงอะไรก็ตุ้ม <laughs> แต่ยังไงอะก็แพ้ปืนหลักอยู่ดี <laughs> ถ้าเอาไปยิงบวกกันนะ โอ้ โอ้ยโอ้ย ยุยโอ้โหจบพอดีเลย21ตัวก็ใช้ได้อยู่อย่างว่าแหละคือมันไม่ใช่ปืนหลักอะเนาะมันเป็นปืนรองอะแต่ว่าถ้าเราใช้ปืนหลักแล้วปืนหลักหมดแล้วเราเปลี่ยนมาเป็นปืนเนี่ยมันก็ยิงต่อเนื่องได้ดีอยู่นะโอเคมาถึงของแต่งกันบ้างดีกว่าอย่างแรกเลยเนี่ยเอาไปลงกับ muzzle นะเป็นตัวนี้ Sokov Eliminator เอา Muzzle Flash Concealment 85% กับ Vertical Recoil Control 17% โอเคอย่างที่2ก็ Barrel เนาะ Barrel เนี่ยผมแต่งเป็นตัวนี้ 6.8 โคมลายนะ เอา Bullet Velocity มา 100% เลย เพราะพกเนี่ยเราไม่ได้ใช้ระยะไกลอยู่แล้วไง เราไม่จำเป็นต้องไปเอาแบบ 6.4 Takedown เพื่อเพิ่ม Damage Range 60% นะ หรือไม่ก็ใครที่อยากเอา 2 อย่างเลยก็เอา 6.1 Reinforce ก็ได้เว้ย มันได้ทั้ง Bullet Velocity กับ Damage Range ไง แต่คือพกมันเราไม่ได้ใช้ระยะกลางถึงไกลอยู่แล้วอ่ะ ผมก็เลยเอาเป็นตัว 6.8 ดีกว่า เอา Bullet Velocity มาล้วนๆเลยดีกว่านะ แล้วก็อย่างที่ 3 นี่ Handle นะ เป็นตัวนี้ Airborne Warp เอา Aim Down Sight Speed 30% แล้วก็ Flinch Resistance 90% นะฮะ อันที่ 4 นี่ก็ Body นะฮะ เป็นตัวนี้เลยสว่าง 5 มิลลิวัตต์เลเซอร์นะฮะ เอา Hip Fire Accuracy เนี่ย 35% อย่างที่ 5 เนี่ย ผมมี 2 choice ให้เลือกเว้ยระหว่าง Optic กับ Magazine เพราะว่าไอ้ Optic เนี่ย ผมว่าปืนเนี้ยมันก็โอเคเลยนะเว้ย ส่วน Magazine เนี่ย มันมีแค่ 15 นัดใช่ไหม แต่เราไม่ได้ใช้เป็นปืนหลักอยู่แล้วไง เราใช้เป็นปืนรองอะถ้าเป็นผมผมว่าผมเอาลงกับ magazine ดีกว่า ก็เป็นตัวนี้ Sunwo 22 round Fast Mag นะฮะ เอามา 22 นัดแหละ แต่จริงๆอะแต่งสุดมันแต่งได้ 25 นัดไง แต่มันจะไม่ได้ reload ไวนะ ผมก็เลยเอาเป็นตัวนี้ดีกว่า เพราะปืนเนี่ยมันก็ reload ค่อนข้างช้านิดนึงนะ เดี๋ยวพรายอีกแล้ว เพิ่งเล่นไปตอนนี้นี่เองไอ้ CRV2 อะ test อัน recoil นะ โอ้ก็นิ่งอยู่นะ แต่จริงๆอ่ะตอนไม่แต่งมันก็นิ่งอยู่แล้วแหละ อุ้ย โอ้ยสไนสวิต K31 เหรอ โอ้โหทำไมรอบนี้ อ๋อ นี่ไง เราเลือดเหลือหน่อยนึงด้วยไง มันเลยยิงเราตาย ผมว่าถ้าเลือดเหลือเต็มอ่ะ มันคงยิงผมไม่ตายหรอก โอ้ย แม็กเทน ขออีกหน่อยเถอะ ขอหน่อยเถอะ เอาหลังเข้า ขอ last shot เลยละกัน เฮ้ย อ๋อ มันเห็นเราก่อนนี่หว่า เห็นเท้าเราก่อนอ่ะ เข้าหัวไปดิ ยังไงก็แพ้ปืนหลักอยู่ดีอ่ะ จริงๆ แต่ยังไงตัวสวิตช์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  โอ้ยนัดเดียวเอง เฮ้ย เสียงนั่นอะไรอ่ะ แหม Death Machine โอ้เคสพีโดนระยะนั้นตายใช้ care package กันดีกว่ามา
Contact with spy plane has been lost.
ไม่ทัน อุ้ยสองตัวเยอะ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 โอ้โห ว้า ฆ่าไป18ตัวถ้า พกก็โอเคอยู่อะเราดันเอามาใช้เป็นปืนหลักไงทั้งที่จริงปืนมันก็ไม่ใช่ปืนหลักอะ ไปแต่งมาเป็น Akimbo นะฮะถอดเลยกิฟแล้วกันเพราะว่ามัน aim down sight ไม่ได้อยู่แล้วไง Akimbo อะไปไม่มี strike อีกแล้ว เจอบ่อยจังวะ Kill confirm มา test recoil ดีกว่า โอ้ก็เริ่มดีแล้วนะ Akimbo เนี่ย โอ้โหโหโห magnum Akimbo แต่แป๊บนึงนะ ปุ๊บ reload โอ้ผมว่าลองใส่25นัดดิเผื่อมัน reload พอๆกันหรือมันอาจจะช้ากว่าก็ได้แป๊บนึงเดี๋ยวลองก่อน อ่ะลอง25นัดดิ โอ้ แหม Akimbo เหรอฮะเออว่ะมันก็พอๆกันนะหน่อยนึงอ่ะ25นัดไปเลยดีกว่าว่ะ Akimbo อ่ะ โอ้ตายไวอยู่เหมือนกันนะจริงๆไม่น่าหนีเลยน่าจะหลบข้าง เยอะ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  โอ้ยโอ้หลังเข้าอีกกับตันไพ อ๋อโดนเฉย โอ้ยโอ้ยเกือบตายเกือบตายแล้วเกือบตายแล้ว โอ้โหเกือบตายกับตันไพ ขอสองเลยละกัน ข้างเข้า เฮ้ย ไม่โอ้โหโห แมกนัมคิมโบ แหมนอนเนียนเลยนอนเนียนเลย โดนลัดหมดเลย โอ้โหสไนอีก เสียงไม่กันเหรอโอ้โหให้เฮลิคอปเตอร์โอเค โอ้โหโหโห Akimbo ถือว่าของดีอยู่นะปืนเนี่ย
They couldn't handle us.
อ๋อ Play of the game ด้วย อ๋อช็อตเก็บ4จริงๆอ่ะเก็บ5ด้วยไปเก็บไอตัวปีนอ่ะปีนซอยอ่ะ นานๆทีจะมีปืนพกใหม่เข้ามาเว้ยแต่บอกเลยนะปืนเนี้ยดีอยู่เหมือนกันถ้าแบบข้างเดียวอ่ะพอเรายิงปืนหลักหมดมาเปลี่ยนเป็นปืนเนี้ยมันก็ต่อเนื่องได้ดีเหมือนกันนะแต่พอเป็น Akimbo เนี่ยมันก็เอามาเล่นเป็นปืนหลักได้เลยเว้ยเพราะใน Black Ops อะรู้สึกถือ Akimbo แล้วมันจะไม่ลด damage มันก็เลยกลายเป็นข้างละ33เว้ยพอยิงนัดละข้างมันก็จะเป็น66ใช่ป่ะถ้าโดนแบบนัดคู่เลยแล้วถ้ายิงโดน3ครั้งแบบคู่ด้วยก็ตายคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวเอาปืนเนี่ยไปเล่นใน Warzone ดีกว่านะน่าจะเป็นคลิปซีซั่น3คลิปสุดท้ายแล้วถ้าปืนใน Modern Warfare มันไม่มีเพิ่มเข้ามานะอีก2ปืนที่เหลือโอเคนะคลิปนี้เนี่ยไปแล้วเจอกันใหม่กันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ Going Dark.